สวัสดีค่ะ ประการนะคะ นี่ค่ะ มาเดิน บริเวณบ้านค่ะนะคะ มาเดินแล้วก็พาชมบริเวณบ้านของประการค่ะ นี่ค่ะ เมื่อวานนี้ป้านะคะ พี่สาวของประการกับลูกชายของประการนะคะ ช่วยกันตัดหญ้าค่ะ สะอาดสะอ้านมากๆเลยค่ะ เหมาะแก่การกางเต็นท์มากๆเลย จอดรถนอนก็ได้นะคะ นี่ค่ะ บริเวณวิวหลังฝนตกพรึมพรำนะคะ ไม่ได้ตกรุนแรง แต่ตกปรอยๆนะคะ ภาษาบ้านประการ ก็คือฝนตกปรอยๆค่ะ ชุ่มฉ่ำค่ะ แบบนี้ค่ะทำให้หญ้างอกได้ดีมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ วังน้ำเขียว ตอนนี้นะคะ พอตัดหญ้าออกแล้วนะคะ นี่บริเวณสนามหญ้า ก็ น่าเดินน่าออกกำลังกายอยู่ค่ะ แต่ประการว่า เอ๊ะจะกางเต็นท์นอนดีไหม ก็เลย ยังไม่กาง เพราะว่า ถ้าเจอฝนนะคะ งูเงี้ยวก็จะมาค่ะ งูเขียวหางไหม้มาหลายตัวแล้วค่ะ นะคะ เป็นงูมีพิษนะคะ ถ้าเราเห็นก่อนก็ดีไปค่ะ ถ้าเกิดเราไม่เห็นเขา เขากัดเราก็จะ มีโอกาส เสียชีวิตได้นะคะ ถ้าเราไปหาหมอไม่ทันเนาะ อย่างยกตัวอย่างทำไมประการถึงพูดแบบนี้ ก็เพราะว่าพี่สาวของประการนะคะ แกตัดกิ่งไม้เนาะเอามือสอดเข้าไป ตาก็ไม่ค่อยดีเนาะอายุ70แล้ว เขาก็กัดค่ะ พอกัดแล้วทีนี้ก็ ไม่เห็นตัวงูค่ะ รีบไปหาหมอ หมอถามว่าโดนอะไรกัดมา ก็บอกไม่ได้ค่ะ ว่าเป็นงูอะไร แต่ทีนี้พอ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ แขนก็บวมขึ้น แล้วก็เป็นสีม่วงค่ะ เป็นสีดำม่วงๆนะคะ เพราะว่างูเขียวหางไหม้นี่ มันจะ มีพิษต่อโลหิตของเรานะคะ ถ้าเราช้านะคะ ก็อาจจะ ได้ตัดแขนตัดขานะคะ บริเวณที่ งูกัดนะคะ ก็จะเป็นสีดำเลยนะคะ เป็นสีดำบวมพองเหมือนโดนไฟไหม้เลยค่ะ นี่ค่ะร่องรอยของหญ้าคอมมิวนิสต์นะคะหญ้าคา หญ้าคอมมิวนิสต์ก็คือหญ้าต้นใหญ่นะคะ รกมากค่ะ ต้นใหญ่สูง2 เมตรกว่าเลยนะคะ นี่เนี่ยค่ะร่องรอยการตัด โอ้นี่ประการจะให้ดูร่องรอยของประการนี่ค่ะ ต้นผักกระถินนะคะ โตค่ะ โตผักกระถิน ผักกระถินเนี่ยค่ะ ต้นใหญ่มากๆเลย แล้วก็แพร่พันธุ์ได้เร็วมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ประการตัด ร่องรอยการตัดนะคะ ตัดแล้วก็ขนไปทิ้งค่ะ ขนไปวางนะคะ ขนไปวาง แล้วก็ตัดยังไม่ได้เก็บก็อีกเยอะค่ะนี่หลายต้นเลย แล้วบริเวณบ้านประการนะคะ ก็จะเป็นพักแบบนี้ค่ะ เป็นพักๆเป็นหลั่นๆนะคะ ทำให้เดินลำบากค่ะ แล้วก็อายุมากแล้วนะคะยังบริเวณตรงนู้นยังไม่ได้ตัดค่ะติดถนนนะคะ ยังมีหญ้าคาอยู่เนี่ยค่ะผักกระถินที่ยังไม่ได้ตัดนะคะ ต้นปาล์มนี่กองผักกระถินที่ ประการตัดไว้นะคะ ยังไม่ได้ทอนนะคะ ต้องทอนให้เป็นท่อนเล็กๆก่อนค่ะ อันนี้เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ6 นิ้ว 7 นิ้วนะคะ ประการก็ใช้เลื่อยนะคะ ซื้อเลื่อยมา ใช้เลื่อยตัด ประมาณ 7-8 ต้นค่ะ แล้วก็มีแต่ต้นใหญ่ๆนะคะ นี่ค่ะ มองไปไกลๆตรงนี้นะคะ ก็คือ เจดีย์วัดแสงธรรมค่ะ นู่นมองเห็นเล็กขาวๆเล็กๆนะคะ ยอดเจดีย์แหลมๆนะคะ เนี่ยค่ะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้ ประการ มีโอกาสนะคะ นี่ อันนี้คือบริเวณชั้นล่างค่ะ บริเวณ ลุงนะคะ ลุงพี่ชายของประการนะคะ เขาก็ทำเป็นพักๆเอาไว้เนาะ เป็นสามารถรถขับอ้อมได้ค่ะ ถ้าจะกางเต็นท์ก็กางได้นะคะ เพียงแต่ประการนะยังไม่ได้ทำห้องน้ำเนาะ นี่ค่ะ บริเวณ นู่นบ้านประการแล้วก็นู่นโรงรถประการค่ะ ประการกลางทับให้รถค่ะ ทีนี้ฝนตกลมแรงก็เลยต้องลดเสาลงนะคะ ว้า นุ่ยค่ะ บ้านป้านะคะ บ้านประการหลังนี้ค่ะ อันนี้บ้านพี่สาวประการ อันนู้นบ้านพี่ชายประการค่ะ ข้างๆกันนี่ก็บ้านพี่ชาย พี่สาวกับพี่สะใภ้กับลุงเขยค่ะนะคะ เป็นญาติกันห่างๆกันค่ะ เนี่ยค่ะ มาอยู่ด้วยกันนี่ค่ะ บริเวณตัดแล้วก็พอดูได้ค่ะ เศษใบไม้ก็กองเอาไว้ค่ะ นี่ที่กองขยะก็เป็นพืชนะคะ ไม่ใช่เป็นขยะ เนี่ยค่ะ บริเวณที่ประการจะใช้ประจำเลยนะคะ บริเวณนี้ นี่ค่ะ เวลาเราชมวิวนะคะ ต้องชมด้วยสายตาเปล่าๆค่ะ ถ้าชมผ่านกล้องนะคะ ความสวยความงามก็จะลดลงค่ะ แต่ถ้าเราชม ด้วยตาเปล่าของเรานะคะ มันจะสวยงามมากๆเลยค่ะ นะคะ นู่นภูเขาไกลๆนะคะ มี3 ลูก4 ลูกเลยนะ เนี่ยค่ะ คือความสุขของคนพื้นๆนะคะ คนพื้นๆ บริเวณแค่นี้แหละค่ะนี่ แต่กว้างอยู่นะคะ สามารถกางเต็นท์สามารถจอดรถได้หลายคันเลยนะคะนี่ กว้างอยู่นะ นี่ค่ะ เดี๋ยวประการมีโอกาสนะคะ ประการจะทำห้องน้ำทำที่ล้างจานทำอะไร แล้วก็จะชวนน้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ ลูกหลานนะคะ ที่ติดตามดูแลประการอยู่นี่ มากางเต็นท์กันเนาะ เคยมีนะคะ ที่ประการชวนไปเจอกันที่ช่องเย็น จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ประการไปเที่ยวเนาะไปกางเต็นท์แบบนี้ค่ะ ไปเจอกันน้องๆเขาอยู่ในกลุ่มของรถคันเล็กนะคะรถ NV นะคะน่ารักมากๆเลยค่ะ รถคันน้อยๆก็สามารถไปได้ทั่วไทยเลยค่ะ ไปเจอกันก็เลยคุยกันนะคะ ประการก็เลยบอกว่าถ้าว่าผ่านถนนเส้น 304 วังน้ำเขียวอย่าลืมนะ แวะไปบ้านประการเขาก็มาค่ะ พอหลังจากนั้นอีกไม่นานนะคะเขาก็ เขียน Messenger มาหาเนาะเขียนข้อความมาหาประการประการก็ยินดีต้อนรับค่ะทำขนมปังขนมเค้ก รอเขาค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะคะ น้องๆ ที่เรา ได้ติดตามผลงานกันได้ติดตามให้กำลังใจกันเนาะ อย่างประการนี่ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายค่ะ ก็ใช้ชีวิตแบบคนอายุ 64 เต็มย่าง 65 ค่ะ นี่ นะคะ เรามีบรรยากาศเนาะ เนี่ยค่ะ ประการก็ หญ้าพอตัดไปใหม่ๆค่ะ ก็กำลังจะงอกอีกแล้วนี่หญ้าคอมมิวนิสต์นะคะ นี่หญ้าคา โอ้ นู่นค่ะ บ้านหลังใหญ่ของลุงค่ะ สูงอยู่สูงนะคะ วิว 360 องศานะ นู่นด้านหลังนี่ก็เป็นผาลักสลัดใดค่ะ ต้องขึ้นไปอีกนะเพราะตอนเช้านะคะ หมอกเต็มเลยนะคะ เนี่ย ไม่ต้องไปตามหาหมอกที่ไหนไกลๆค่ะ เนี่ยค่ะ ดูที่บ้านประการนี่แหละ เมื่อสัปดาห์ก่อนเนาะมีเพื่อนของลูกชายมาค่ะ โอ้มาเห็นวิว วังน้ำเขียวชอบใจใหญ่เลยค่ะนู่นค่ะตรงนู้นเป็นละอองหมอกนะคะเป็นละอองหมอกทะเลหมอกนะคะ ชอบใจใหญ่เลยค่ะ เพราะว่าอะไรคะ อากาศดีค่ะ แล้วก็ฝนตกชุ่มฉ่ำ น้องเขาชอบมากๆเลยค่ะนะคะ นี่รอบๆตัวประการ วิว360 องศาเลยค่ะ หมุนรอบตัวนะคะ หมุนรอบตัว เอาค่ะ เดี๋ยว ประการให้ชมบริเวณ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว สักวันนะคะ ประการก็จะกางเต็นท์นะคะ ชวนเพื่อนมากางเต็นท์ค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ